ถึงกับอึ้งนะคะ เมื่อนักร้องหนุ่มค่ะ คุณบอย peacemaker นะคะ ต้องการหาหน้ากากอนามัยมาใส่ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ แต่ต้องหยุดชะงักนะคะ ที่ราคาของมันนั่นแหละค่ะ ก็ต่างก็ทราบกันดีนะคะ ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่าหลายคนนะก็อยากจะป้องกันตัวเองนะคะ เพื่อว่านะเราไปในพื้นที่เสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกแอลกอฮอล์ต่างๆก็หายากนะคะ ล่าสุดค่ะหนุ่มบอยค่ะ ต้องการหาซื้อหน้ากากดีๆเอาไว้ใส่บ้างนะคะ ก็ไปช็อปออนไลน์ค่ะ เพื่อสั่งซื้อนะคะ แต่พอเลื่อนไปดูนะคะ ที่ราคาค่ะ อันนี้ขนาดเป็นร้านดังด้วยนะ เห็นเขาว่านะคะ โอ้โห ราคาเนี่ยหลักหมื่นเลยนะคะ ก็ทำเอาหนุ่มบอยค่ะ ถึงกับอึ้งค่ะ แล้วก็ร้องผ่าน Twitter ส่วนตัวนะคะ บอกว่าหน้ากากหรือว่าทองคำคะ ทำไมเนี่ยเอามาโกงราคากันขนาดนี้ เล่นเอาซะแพงเจียดจะเท่ากับราคาเงินเดือนแล้วนะคะ โอ้โห ก็เป็นหมื่นขนาดนี้ มันก็แพงจริงนะเนี่ย โดยทางด้านแฟนคลับค่ะ ก็ออกมาคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปต่างๆนานาค่ะ แล้วก็มีการแนะนำด้วยนะว่าให้ไปซื้อยี่ห้อไหนนะคะ เว็บไซต์ไหน ซึ่งมันจะพอ ทุเลาไปได้ก่อนนะ แล้วก็ หนุ่มบอยค่ะ ก็ยังสงสัยนะคะ ว่า เอ๊ะ นี่มันทำจากขนแกะทองคำแน่ๆเลยหรือเปล่านะ แล้วก็ทั้งนี้ค่ะ ก็มีการรีทวิตนะคะหนุ่มบอยค่ะ รีทวิตข้อความนะคะ จากแฟนคลับชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ ได้บอกค่ะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทางรัฐบาลค่ะ ได้มีข้อกำหนดออกมาเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ โดยได้เขียนนะคะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ใส่ข้อบังคับเลยนะคะ ว่าห้ามขึ้นราคาค่ะ ในขณะที่ประเทศเรานะ ก็ยังปล่อยฟรีสไตล์อยู่หรือเปล่านะคะ แถวบ้านคุณล่ะคะ หายากไหม แล้วก็ราคาประมาณไหนนะ แพงขนาดไหนเนาะ เราพูดคุยกันก็ได้นะ คือแถวบ้านแอดก็หายากเหมือนกันนะคะ ราคาค่อนข้างสูงค่ะ แต่ก็นะ มันก็กลายเป็นของจำเป็นไปแล้วเนาะยุคนี้ค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ข้อมูลจาก New TV 18 นะคะ ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า